สบายดีพี่น้อง
คือง้อยๆเงาๆหย่ำยังก็ลอยกลอยอยู่หั่น
ยำมะพร้าว
สิเฮ็ดขนมให้แม่กิน
ไอ้อ้นเขาจะเฮ็ดข้าวต้ม ผัดเด้อพี่น้อง
เออเฮ็ดข้าวต้มผัดให้กิน
ให้กันข้าวต้มขนมมก
กะหน้าเพิ่นสิแกงหน่อไม้ให้แม่เฒ่ากินเด้อพี่น้อง
เอา ขอแก้มือนะพายในหมอกเนี่ย ตำยานางอ่ะ
เอ้าก็เจ้าบ่เบิ่งเนาะเจ้าค่าเล่นเกม
ตำยานางหายเลย มันจะ
ตำยานางยังตำกระเบือนะ
เออตำ ตะอ้นฝีมือตะอ้นแล้วแกพี่น้องแกงแซ่บ
คุลงหั่นแหละ
แต่เลยบอก
เออใช่
เป็นว่าก็น่าแกงแล้วเพิ่นมีแนวตินะพี่น้องก็เลย ตะอ้นแบบ แกง โอเคเอา
เอาไปเก็บไปเก็บ เอาไป
เอาใส่
แกงหน่อไม้ใส่แล้ว ตัวมันเถ่าเขาก็เลือกออกแล้วว่า อีแม่ได้ซื้อมานี่หน่อไม้ เราอยากกินแกงหน่อไม้ก็เลยซื้อหน่อไม้มาให้โอนแกงให้กิน
จะคู่หูว่ามันเถ่า
พูดแล้วพี่น้องโต๊ะก็
แกงเถิงนึง
จัดเอามาพี่มานั่งอยู่พี่กินข้าวกินน้ำ สวัสดิ์เสวยแบบนี้
นั่ง
ยำขี่รถเข้ามาก็ ยังว่ามันบเกะกะโต๊ะเนาะ ขนาดมันแดดแต่ได้เฮ้ยจะเอารถไปจุ่มไว้อยู่หันนะน่า
อยู่ในสบายเสวยแล้วพี่นางโต๊ะได้ก็ได้
ยำตากเสื้อผงเสื้อผ้ากับแขกคนก็มานั่งทางหลังกับเสื้อผ้าเต็มอยู่
เรียกงานก็สบายหนูนางโต๊ะนี่
แล้วว่าง่ายมาพี่ซะมาแล้ว
ได้เงินอีกวันเทพื้นแล้วก็แล้ว
เออเห็ดไปทีละขั้นตอน
เอาไว้หินเท่จะก็ได้ห้องหนึ่ง
อันนี้ก็เบิ
ว่าบ่ได้ไม่เท่ามันก็ได้เลย
ดหลายเติบแล้วอันนี้ก็ได้ มันก็เก็บเงินอีกเฮ็ดอีกเนี่ยอีสัง
ไปไม่ยอม
เฮ็ดไปเถอะหน่อยแหละเนาะพี่น้องเนาะเฮือนก็ต้อง สร้างซาแป้งไปเถอะเล็กเถอะหน่อยอันใดบ่คักบ่แน่ก็แป้งไป
ทรายมันกูก็จะเอาเลยทรายเนี่ยมันมีทาง
สมไปเลยแหละเฮือน
ก่อดี ตรวจเอาทางเนี้ย
สวัสดิ์เสวยแล้วมานั่งนี่ หมู่คู่มาก็กินเหล้ากินเบียร์ก็มานั่งอยู่พี่ จัง
ตอนนี้มัน บ่าย 1บ่าย2บ่าย3แดดได้กันมาที่
ที่ ที่ได้เฮ็ดห้องน้ำอยู่ในนี่
แต่ก็ไม่ไพ่ใหญ่บ่แดดได้
โจะซะก่อนบัดเราจังเฮ็ด
ลอง
เออเดี๋ยวกอหน่อไม้ใหญ่มันก็บังเบิดละห่มเบิดละ กกมีหั่นเด้
นี่ก็ไม่ก็เริ่มใหญ่
มักมี่ข่อยปีนี้จักได้หน่วยเนาะ
เอ้ยมันเป็นหัวปีวะ
นี่ พยายามนี่แหละมักมี่นี่เด้พี่น้อง
ว่าพอดีนามันก็ยามพ้นแหละ
ปีนี้4หน่วยเนาะ5หน่วยเนาะ
บ่แม้ให้มันเป็นก่อนละ
บ่ดก คอยว่าตัดทิ่มซะหน่วยนะเฮ้ยให้มันเหลือ4หน่วยพอ ให้มันเหลือหน่วยอันที่ว่ามันอยู่ในขวัญเดียวกันแล้วเอาออกโลด ให้มันเหลือหมากเดียว แล้วมันใหญ่ ขวัญหนึ่งให้มันมีหมากเดียวเข้าใจบ่
ก่อนได้มา
ขวัญที่มันมี2หมากแล้วตัดทิ่มหมากหนึ่งหมากหนึ่งนะตัดหมากได้ก็ได้ ตัดถิ่มโลดบ่ต้องเสียดาย
สุดเสียดาย
มัน นี่มันจะใหญ่สำหมากนี่ เสียดายเพียง
มาเป็นบริสุทธิ์สำนี่เลย
ตัดออกแล้วมันบ่ใหญ่แต่มันมีหลายหมาก
พุ่นน่ะกะศิลปะทางด้านหลังอีแม่น่ะกะมานา <laughs> ศิลปะร้านข่อย
บ่ใครมีพีกับท้าถามยาวกับว่า มันตากแดดมันถึงโตเป็นจัง
ใหญ่เติบได้พี่น้องเอ้ยกว้างขวางใครแน่ได้ห่มได้อยู่ได้เซา
ตอนต้น
มันก็บ่แดดมันก็ห่มเบิดมื้อเนาะบัดนี้ ก็ว่า
โอ้ยกระทะเบิ้ลแล้วเห็ดเบ็ดให้มันสื่อจะใส่ได้อันนี้มันแง่แง่จังซี่
แดด แดดหั่นน่ะ
บ่
ได้มันสิอัดได้ประตูอะนะ
มันสาดเข้าข้างในห้องอีแม่
บ่แดดมันสาดเลย
ยามเปิดแอร์เปิดยามมันก็บ่อยากเย็นนะพี่น้อง
เนี่ย บ่ได้เข้าใจบ่เขาว่า
บัดนี้เย็นแล้วบัดนี้
แดดมันสาดมันแห้งมันแดดแห้งแต่ประตูมันโค้งคือแบบบุโค้งเลย
เออแม่นแหละ แดดสาดแล้วประตูบางเนี่ยต้นตายสีเบิดนะ ทั้งแดดทั้งฝน คักแล้วเนาะแม่บัดนี้ อยู่สว่างเสวยแล้วบัดนี้
คักแล้วเย็นแล้วเดี๋ยวมงเย็นแล้ว เออใส่ดอกไผ่อันนี้แหละมันจะขักมันแจ้
แจ้งนะ
ใหญ่สำนี่แหละพอดีอันนั้นน้อยพวก
ผักขอกสิปลูกเอาสำนี่แหละพี่น้องปลูกพอได้กิน เด้ เขาหว่านอีกแล้วเขาหว่านหอมป้อมใส่อันนี้หว่านผักกาด อันนั้นซุ่มนั่นแตกกินตัวนั่นกับผู้นี้ตัวนี้แตกว่ะเนี่ย
บานทีโพดหอมปอม
หึ
หอมปอมจุ่มๆอยู่
อย่างละครึ่งนะฮะ
เฮ้ยอยู่ที่ใส่หอกขึงทงหนึ่งน้ำในวานทำได้เถื่อ
ครึ่งหนึ่ง ตัวนี้ก็ครึ่งหนึ่งค่อยหว่านนี่
วานหลายโพดมันหามันทีโพด
เอาเอาไว้ลกกินนี่
อันนี้ภาพที่ทางสัน
ผักอีตู่ได้นี่แตกนี่ เขาหว่านผักอีตู่นี่ ผักอีตู่กับผักหอมบัวผักหออันน่ะ ผักบัวหัวแดงอะไร
อันผักกาดซ้อม
บ่ผักอันนั้นผักกาดตดเหม็น อันนี้นะ
ผักกาดตด
พอได้เก็บใส่ลาบใส่ก้อยเลือดแปลงข่อยนี่เด็กพี่น้องสำบายพอปลูกจังหลายปลูกหลายขี้คร้านพี่น้องเอ้ย
เนี่ยแล้วตอนนี้
ขี้คร้านควรเฮ้ย ปลูกสำลุงเบิ้ลนะโอ้ยเมื่อย
บ่เราต้องคั่วอะไรเลยลงแบบน้อง
บดมือบดเว้น
โอ้ยมีป้าบ่ได้ได้นั่นนะ ไปเห็น
ปลูกสำนี่แหละพอดี
ได้
ปลูกจังหลายเนาะแม่เนาะ
ปลูกก็ได้กินปลูกซ้ำนี่แหละสองสามนานกับพ่อ นั่น
อีแม่ว่าอยากกินขนมมันนั้น ขนมมกบ่
ใจขนมมกค่ะขนมแหนบนะ
เออเฮ็ดก็เฮ็ดไปซื้อแป้งมาใหม่อีก
แป้งมาห่อ อยากกินอยู่
บัดอันนั้นได้สาข้าวเหมาเขาได้สาข้าวกำเขาได้สา
ข้าวผัดเจ้าก็นี่จะซื้อกะทิมาเลย
เฮ็ดขนมกินหลายแถวบ้านนี่
เห็นแล้วนะพอมากินขนมตัวนี้แหละคน
เฮ็ดบ่บ่เบิดก็อุ่นกินเนาะโอ้คือได้สวยงามแท้แม่
ซื้อซอยใหม่เลย
ตัวงามแท้เท่าไรอันนี้
โอ้แพงเติบได้
เท่าไรฮะ
ซื้อมาเช้าแล้วเขาตลาดมาเช้าเห็นมันงามก็เลยซื้อ
เออสีเขียว ยังนวลผับนี่แม่ เออ ได้สวยได้เครื่องประดับหลายแท้พุ ใส่แขนกะ
งามบ่พี่น้อง
โอ้มีแต่เพชรเด้ออีแม่นี่เด้อ
งามเด้
โอ้
เขียวอันมรกต
มีแต่เพชรแต่พลอยนะเจ้าเนาะ
เขียวมรกต เรียกสัตว์
เฮ้ยมาเบิ่งตัวนี้มันบอกง่ายไงเฮ็ดเลย
เงินคำบ่ขาดทงขาดไทย
เอาคนนะแม่เฮ้ย
เบานะ ต้องซื้อแนวเอแนวประดับ
ใส่ปลาแดกบ่
เครื่องประดับ
เงินนั่นพอมีพอได้
เออ
บ่พอเอื้อ
ใส่ปลาแดกใส่ปลาแดกใส่แป้งนัว
ปลาแดกปุ๊บหรือปลาแดก ตอน
ปลาแดกตอนปลาแดกตอน เอาแป้งนัวมาใส่เอาปลาแดกมาใส่นี่ ยากเพียงแกงหน่อไม้ ใส่โลดนี่ เอาตองปลาแดกลงมานี่ พูนอันตองปลาแดกหันห้อยต้องลองนะ ห้อยต้องลองนะเฮ้ยผมมองไม่หีบพูไม้เล็กปิ้งพู
อันนี้ตองบ่ได้บ่
ได้มันขี้มันบ่เบิดนั่น เอาตองเฮ็ด
ขอโทษ
กล้องอันตัวนี้ฮะมันอยากลายกล้องตัวนี้มันอยากแตกนะ
มันแหน่ หอมปลาแดกเลยพี่น้องเอ้ย
กล้องมุมกว้างนะ
หอมปลาแดกเลย ออกมาเลยคิดโอ้บักม่วงน่างามเลย พอบ่เคยทำ
น้ำก็
เอาลงสองบ่วงพู
เป็นอ่างอีกมันบกหลายแหละ
อ่างมันดอกบ่เฮ้ยทางเทิงผู้เจ้าก็ขึ้นไปบ่ได้เคยบอกข่อยจักดิ
อ่างเคยดอก
เอ้าผามันน่ะทางเทิงน่ะดอกบ่แล้วลุงเบิ่นเว้า
บ่นะบ่ได้ดอก
บ่ดอกให้ได้ลุงเบิ่นบอกข่อยมันดอกบ่ได้เด้อตัวทางเทิงน่ะ
บ่
มันตากแดดหลาย
ฮะ
ของสะโลดใส่แป้งนัว
ประเทศไปกวมนั่นให้เขาอ่างบ่ได้ บ่ได้เพาะ
เอาเฮ็ดสูงๆไว้ตีว่าจะอย่าปึกหลาย
ผักอันนั้นตัดดอกมันออกตัดดอกมันฉีกผักกะเพรา
รับละ คนน้อยนะ
ตัดทิ้งตัดดอกมันออกแล้วก็กดน้ำมันต้ม
ตีนเพิ่นอันนั้นเตะสังกะสีพี่น้องเอ้ย นี่ เตะสังกะสีพอเพิ่นนั่นแหละ บาด ลายกล้องตัวนี้แจ้งแน่ตัวนี้
อันน่ะ
รับปุ้ยน้ำตายังกามหน่วยอยู่
มันยังอันนั้นก็มาเฮ็ดกินซะหมดเลย
ไปจักบ่วง
ใส่มันนัวๆแน่ใส่อีก
โหโถว่าแล้ว
แกงหน่อไม้มันต้องนัวๆใส่น้ำตาลหน่อยหนึ่งเฮ้ย
นัวปลาแดก
เติมตาก็ใส่บ่นี่
ใส่น้ำตาลน้อยหนึ่ง
ใส่น้อยนึง
อันน่ะว่า
ไม่นะซุปปลาแดกก็ต้องใส่เกลือ
เอาเลยเอาเลยน้อยหนึ่งเลย โอ้ยน้อยโพดเห็นว่า
เอ้า พอมันติดบ่วงแล้วเอ้า
น้อยหนึ่งได้มัน
เออพอ
นั่น
พอดีแล้วบ่ปลาแดกนะ
เอาบ่วงกัน
หมากอึหมากอิสุกแล้วบ่
ผักขะแยะลงไปบ่
ซีมซะก่อน มันเป็นแนวใด มันแซ่บหรือยังเลย
ล้าง เอาฉีดน้ำใส่ล้าง
เอาไว้ใส่โต๊ะดิน
ไว้หม่องเก่ามันนั่นแหละ
ไว้ในหั้นแล้ว เหมาะแล้ว
หรือไว้หน้าบ้านบ่
บ่ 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 คนบ่ได้อยู่หน้าบ้าน ส่วนมากคนอยู่หลังบ้าน
ฉีดใส่ล้าง
เนาะแม่ หน้าบ้านคนบ่ได้อยากอยู่เลย อยู่แต่พี้ ส่วนมากอะ
คือต้องมีโต๊ะอีกจักซุม เปลี่ยนบรรยากาศทางหน้าบ้านแน่ กินหน้าบ้านแน่ หลังบ้านแน่
นี่มีแต่เอาโต๊ะนี่แหละออกไปนี่ หน้าบ้านก็โต๊ะส่ำนี้ก็พอแล้ว
โต๊ะจะได้ออกก็ได้
ส่วนมากคนมีแต่จุ่มอยู่ทางหลังบ้านเนี่ย แต่เก่าก็เอาโต๊ะอันนี้ได้ไปตั้งไว้หน้าบ้าน ก็บ่เห็นมีไผไปนั่ง เอามาทางหลังบ้านจั่งได้นั่ง จั่งได้ใช้มันโต๊ะก็ได้ คนส่วนมากอยู่ทางหลังบ้านพี้เบิด
ข้างตู้มันก็แม่โต๊ะหินน่ะ มีแต่ขี้ฝุ่น
แล้วล่ะบ่เฮ้ย
เดี๋ยวกูจะตัดใหม่แล้ว โดดนี่โอ้ย
กล้องมุมกว้างมันแตก แจ้ง อยากไปเปลี่ยนเลนส์กล้องใหม่
ใส่บนค่อยบ่มักเลย
บ่มักก็บ่ใส่ ใส่ผักขะแยง
อีกสองถ้วยเนาะ เฮ้ย เอาใส่นำกันละ เอา ผักคะเรามีบ่
คนจะไปหาจอบ
มันเป็นยอดมาเดียว
กว้างแน่เด้ รถนะ ยังอยู่นำแดดอยู่ เย็นเลยพี่น้องเอ้ย เย็นมัน
ให้ลูกโดดมันอะไรก่อนพี่
มุงหลังคาเนี่ยไปแล้ว เย็นบ่ได้ฮ้อนเลยบัดนี้
โล่งแบบเย็นๆ
มันสูงเด้ซะ เย็น
เฮ้ย สิไปว่าคือลุงเบิ้ลไว้นะ เราๆ
เฮ็ดต่ำ
ต่ำๆ กระเทิบไปนั่น มันก็กระเทิบไปเหรอ
มันก็ฮ้อนแหละเนาะ
มันก็สีเพียง
กระเทิบมาไปซื้อกระเทิบคือกันนั่นแหละ กระเทิบเลยแหละ
ไม่มีแล้วมันสูง
ไม่ต้องเฮ็ดทางริมเด้อ เดี๋ยวใส่กับคนให้ทางริมใส่
ส่วนเขากระเทิบมามันก็คือเราว่ากำลังคา
กว้างบักใหญ่เนาะ 6 เมตรเนาะ มันสิน้อยบ่เจ้า
เป็นสองแสน
เอาคุใส่เถาะ คลิปนี้ก็ไปก่อนพี่น้องเอ้ย ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมติดตาม